บริษัทจดทะเบียนแล้วเรียกทุนชำระเต็ม แต่จริง ๆ แล้วเป็นที่รู้กันว่าจ่ายกันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน นั่นหมายถึงคนลงทุน หนึ่ง ล้านบาท จ่ายค่าหุ้นเข้ามา ศูนย์จุดหก ล้านบาท อีก ศูนย์จุดสี่ ล้านบาท ค่อยจ่ายตอนมีเงิน ทุกคนที่เป็นผู้ถือหุ้นทราบความจริงนี้กันดี จึงทำให้งบดุลของบริษัท ปรากฏรายการ ลูกหนี้เงินกู้กรรมการ ปัจจุบันจะใช้คำว่า เงินให้กู้ระยะสั้น มีความหมายว่า บริษัทปล่อยเงินกู้ให้กับบุคคล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนจดทะเบียน อยู่มาวันหนึ่ง กรรมการบริษัทก็ไปทำการโอนหุ้นของผู้ถือหุ้นคนหนึ่งออกไปให้กับตัวเอง ซึ่งตัวเองเป็นกรรมการบริษัท และเป็นผู้ถือหุ้นด้วย โดยเหตุผลของการโอนหุ้นโดยพลการนี้ เป็นเพราะผู้ถือหุ้นคนนี้ไม่ยอมจ่ายค่าหุ้นส่วนที่ค้างอยู่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ผู้ถือหุ้นทุกคนจ่ายเข้ามา ทวงถามหลายรอบแล้วก็ไม่จ่าย หลังจากโอนหุ้นของคนนี้ออกไป กรรมการผู้รับโอนหุ้นคนนี้จึงถูกฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์ และแจ้งความเท็จต่อทางราชการ เกิดผลเป็นคดีอาญา การต่อสู้ทางศาลได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยความจริงตามที่บอกเล่าให้ได้อ่านกันแล้ว แต่ตัวคนฟ้องหยิบยกเอาเอกสารการจดทะเบียนเรียกชำระค่าหุ้น ว่ากรรมการผู้ก่อการบริษัทคนที่เอาหุ้นเขาไปนี้ ได้ลงนามเป็นหลักฐานว่า ได้รับเงินค่าหุ้นจากผู้ถือหุ้นทุกคนครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ศาลได้ตัดสินว่ากรรมการบริษัทคนนี้กระทำผิดจริง ต้องได้รับโทษทางกฎหมาย คดีนี้สอนความจริงให้รู้ว่า ความไม่จริงสามารถถูกทำให้กลายเป็นความจริงได้ด้วยความไม่รู้ บอกเราว่าคนทำธุรกิจต้องไม่ไว้วางใจใครเลย เวลาจดทะเบียนบริษัท กฎหมายให้สิทธิ์จดทะเบียนบริษัท สอง แบบ แบบแรกคือ เรียกชำระค่าหุ้นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์และอีกแบบเรียกชำระค่าหุ้นขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์การจดทะเบียนเรียกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จริง ๆ รับเงินมาไม่ครบ ส่วนที่ไม่ครบจะแสดงอยู่ในรายการลูกหนี้เงินกู้กรรมการ การจดทะเบียนเรียกแบบขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือเรียกเงินตามจริง จะไม่เกิดรายการลูกหนี้เงินกู้กรรมการขึ้น ปัญหาเรื่องงบการเงินเท็จ และการทุจริตล้างรายการลูกหนี้เงินกู้กรรมการกันในภายหลังจึงไม่เกิดขึ้น และไม่ต้องเสี่ยงกับการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบในเคสนี้ ที่สุดท้ายแล้ว คนที่โกงกลับเป็นคนถูก คนที่ทำถูกกลับเป็นคนทำผิดไปซะอย่างนั้น ความยุติธรรมบนโลกใบนี้จึงถูกตั้งคำถามตลอดมา แต่ถ้ามีปัญญา ความยุติธรรมก็น่าจะเป็นความยุติธรรม เพราะไม่มีใครกระทำความผิดด้วยความไม่รู้ตั้งแต่ต้น หาที่ปรึกษาที่ใช่ แล้วคุณจะชนะ